สำหรับผลการเลือกตั้งวุฒิสมาชิก 2 ตำแหน่งที่ว่างลงที่รัฐจอร์เจียนะคะและเพิ่งจะมีการเลือกตั้งกันใหม่เพื่อที่จะให้ประชาชนตัดสินผลออกมาแล้วค่ะว่าพรรคเดโมแครตได้ไปทั้ง2ที่นั่งเลยนะคะสำหรับการเลือกวุฒิสมาชิกซึ่งก็เป็น2เสียงที่สำคัญอย่างมากที่กำหนดว่าพรรคใดจะได้ครองเสียงข้างมากในสภาคองเกรสผลออกมาแบบนี้ก็หมายความว่าพรรคเดโมแครตจะครองเสียงข้างมากทั้งสภาสูงและสภาล่างเลยนะคะ
และความหมายที่ไกลกว่านั้นก็คือว่าพรรคเดโมแครตก็จะคุมทั้ง นิติบัญญัติแล้วก็คุมทั้งฝ่ายบริหารด้วยนะครับทำเนียบขาวแน่นอนโจไบเดนกับแคมราแฮร์ริสก็คงยึดไปแล้วนะครับหวังว่าทรัมป์คงไม่ทำอะไรให้มันมีความผิดพลาดเกิดขึ้นใช่ไหมครับนี่คือด้านหนึ่งด้านบริหารด้าน นิติบัญญัติสภาร่างนะครับก็เสียงข้างมากก็เป็นของเดโมแครตไปแล้ว แล้วถ้าการนับคะแนนเบื้องต้นที่ไม่เป็นทางการออกมาแบบนี้ก็คือว่าผู้สมัครทั้งสองคนของพรรคเดโมแครตในชนะการเลือกตั้งในจอร์เจียเนี่ยก็แสดงว่า พรรคเดโมแครตก็คุมเสียงข้างมากในสภาสูงได้แล้ว ถึงแม้ว่าเสียงจะก้ำกึ่งกันก็ตามนะครับคือ 50-50 ใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในวุฒิสภาใช่ไหมครับ
เป๊ะเลยนะคะก็คือแบ่งกันคนละครึ่งเลยค่ะสำหรับเสียงของวุฒิสมาชิก ในวุฒิสภาของสหรัฐแต่เดโมแครตมีแต้มต่อค่ะเพราะว่าในกรณีแบบนี้คามาลาแฮร์ริสก็คือรองประธานาธิบดีจะมีสิทธิ์ ยกมือด้วยเวลาจะต้องพิจารณาผ่านอนุมัติร่างกฎหมายต่างๆก็หมายความว่าพรรคเดโมแครตก็จะมี1เสียงได้ชัยชนะเหนือพรรครีพับลิกันนะคะ แต่
บทบาทที่สำคัญของวุฒิสภาก็คือการเห็นชอบกฎหมายสำคัญนะครับด่านแรกเลยก็คือต้องเห็นชอบการแต่งตั้งตำแหน่ง
ค่ะ
ของครม.ของโจไบเดนด้วยนะหลายตำแหน่งต้องผ่านการเห็นชอบของวุฒิสภาด้วยการแต่งตั้งทูตและการแต่งตั้งตำแหน่งสำคัญหลายตำแหน่งทางด้านการบริหารเนี่ยก็ต้องผ่านการเห็นชอบของ วุฒิสภาซึ่งตอนนี้ถ้าเสียงออกมาเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็มีคามาลาแฮร์ริสเป็นคนชี้ขาดได้ด้วยเสียงในฐานะเป็นประธานเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนว่าอุปสรรคทางด้านการเมืองของ โจไบเดนก็คงจะน้อยลงเยอะเลยล่ะ
ค่ะโจไบเดนก็อาจจะถอนหายใจด้วยความโล่งอกไปอีกนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าเรื่องของการอนุมัติงบประมาณเพื่อที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจจากโควิด -19 การจัดหาวัคซีนและขั้นตอนต่างๆในการทำงานร่วมระหว่างรัฐบาลกลางและระดับรัฐการผ่านกฎหมายต่างๆก็น่าจะง่ายขึ้นสำหรับโจไบเดนแต่ก็ไม่ได้หมายความว่ากฎหมายทุกฉบับจะผ่านได้ฉลุยโดยพรรคเดโมแครตจากนี้ไปนะคะเพราะว่าหลายๆเรื่องก็ต้องการเสียงสนับสนุนจากพรรครีพับลิกันวุฒิสมาชิกให้ได้อีก10เสียงเพราะว่าจะต้องได้เสียงอย่างน้อย60เสียงในวุฒิสภาค่ะเพื่อที่จะผ่านกฎหมายสำคัญสำคัญได้นะคะ